สวัสดีค่ะหยงค่ะ
แทนค่ะ
ค่ะ ก็วันนี้นะคะเป็นวันสุดท้ายแล้วค่ะของหลักสูตรการอบรม Advanced ของเราค่ะ
ใช่ค่ะ ก็ตลอด สาม วันที่ผ่านมานะคะ วิทยากรของเราทุกคนก็ทุ่มเทเนอะให้ความรู้แล้วก็แชร์ประสบการณ์กันอย่างไม่กักเลยค่ะ เดี๋ยวเราเอาภาพบรรยากาศทั้ง สาม วันมาให้ทุกท่านได้ชมกันดีกว่า
หรือความเที่ยงตรงในระดับที่เราแบบพึงพอใจอะค่ะ หรือว่าตรงกับวัตถุประสงค์ของการสร้างแบบจำลองนั้นขึ้นนะคะ
ผู้ใหญ่ ซึ่งบางครั้งอาจจะตัดที่ สอง ปีขึ้นถึง สิบเจ็ด แล้วก็ผู้ใหญ่เนี่ย สิบแปด ขึ้น
อันนี้เป็นเรื่องจริงที่แบบเกิดขึ้นเมื่อประมาณสักสิบกว่าปีที่แล้ว มันมียารักษามะเร็งขึ้นทะเบียนนะครับ ในประเทศไทยแล้วก็ทั่วโลก ชื่อยาอาวาสตินเห็นไหมเนี่ย
อ่ะ เสร็จปุ๊บ เรามาเติมเอ่อ probability นะคะในการเกิดเนาะ
ค่ะ ก็พวกเรานะคะในฐานะที่เป็นหนึ่งในผู้จัดโน้ตตลอด สาม วันที่ผ่านมาเนี่ย พวกเราก็เห็นผู้เข้าร่วมอบรมทุกท่านแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันอย่างสนุกสนานเลย ก็รู้สึกดีใจอย่างมากที่เห็นทุกๆท่าน happy นะคะ พวกเราหวังว่าทุกๆท่านนะคะ จะได้นำความรู้เนาะแล้วก็เกิดไอเดียใหม่ๆไปปรับใช้กับงานของทุกท่านต่อไปค่ะ
สำหรับท่านใดนะคะที่พลาดอบรม EE ของเรานะคะ ทั้งในหลักสูตร Basic และ Advanced ค่ะ ก็ไม่ต้องเสียใจไปนะคะ สามารถติดตามข่าวสารของการอบรมการประเมินความคุ้มค่าครั้งที่ ยี่สิบ ค่ะ ได้ผ่านเว็บไซต์ที่เราแปะไว้ข้างบนนะคะ ก็ยังพบกับพวกเราได้อีกครั้งนะคะ ในคอร์ส Data และ EE Policy ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ พวกเราก็ขอลากันไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ